มาสวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ โอเค เราจะมา ลงเขาวงกตกันนะครับผมวันนี้มีพอดีมี สมาชิกในกิลด์นะครับนี่ครับคุณบีอิงนะครับบอกว่าแต่ทดสอบง่ายครับอ่าโอเค <laughs> เราจะมาดูกันนะฮะว่าจะ ง่ายจริงหรือเปล่านะครับ ผมเอาเป็นพลังโจมตีแล้วกันเนาะแล้วก็ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรเอาเป็นประเภทโจมตีแล้วก็เวลห้าสิบผมเอาเป็น skill ทั้งหมดแล้วกันนะครับน่าจะสบายๆนะ โอเคครับผมไปเริ่มกันที่ ชั้นแรกก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอกทีมด้วยลืมนะครับ อ่ะทีมที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้ประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นแทโอนะครับเพิ่มลดเกาะนะครับมีลด ultimate อยู่หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็มี วาเนซ่านะครับวาเนซ่าเป็นลด cooldown หมดเลยทั้งสามชิ้นนะครับ แล้วก็เอาใครมาใช้ซะหน่อยนะครับใครเทพเจ้านะครับใส่เป็นสร้อย คอเอ่อยอนทีนะครับพร้อมกับออฟใหม่นะครับออฟไอดินแห่งการโจมตีเนาะ อ่าแล้วก็มี damage นะครับ damage เดี่ยวเป็นเซอินนะครับก็ เอ่ออยากใช้อะไรก็ใช้ละกันนะประมาณนี้นะครับ โอเคไปเริ่มที่ชั้นแรกกันก่อนเลยนะครับผม เพื่อความว่องไวนะครับเราจะไม่แนะนำอะไรมาก เพราะมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมชั้นหนึ่งผ่านไปอย่างว่องไวนะครับถ้าใช้เป็น S จะจะไวกว่านี้นะครับเพราะว่า S มาถึงจะโดดไปใส่เลยแต่ไม่เป็นไรเนาะช่างมันนิดหน่อย แค่ไวกว่ากันแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ผมอยากรู้ว่าทีมเนี้ย มันจะจบได้ไหมนะครับ อ่าชั้นสองแหละ เรื่อยๆนะชิวๆไม่ได้ทำเวอร์ชั่นสมองไหลมานานนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ mark ที่ชั้นยี่สิบเอ็ดไว้ให้นะครับอาจจะทำ ทำ timestamp ทุกชั้นไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า หลายๆท่านอาจจะไม่ได้ดูตลอดเนาะก็จะแบบว่า กดข้ามกดอะไรแบบนี้จะได้ข้ามได้ถูกที่นะครับ เราใจดีอยู่แล้วนะ คุณจะไม่ไปเลื่อนหาเองนะครับ แต่ถ้าใครสงสัย ชั้นที่เป็นรายละเอียดนะครับก็แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนๆนะครับอย่ามาดูคลิปนี้นะคลิปนี้จะละเอียดแค่ ชั้นยี่สิบเอ็ดนะครับละเอียดเท่าที่ผมจะละเอียดได้นะแต่ถ้าสมมติผมออโต้ผ่านแล้วแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอันนี้ผมก็จะแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะในชั้นนี้นะครับแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นบททดสอบของกลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราเจอส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแก๊งกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเอาเตอินนะครับ ที่เป็นอดีตกลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาหวดนะครับ สักหน่อยนะ แหม เออ เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจผักสลัดนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับผมชื่อเพจว่าโน้ตฟาร์มนะฮะหรือว่าไปดูโพสต์ในชุมชนนะครับ <laughs> โฆษณาเลยนะว่างนะไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ กำลังปลูกผักสลัดอยู่นะครับ ช่วงนี้แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ใครสนใจก็มาเที่ยวนครนายกก็มาแวะได้นะครับ อย่าลืมก็พอนะฮะ ถ้าคุณมาเที่ยวนครนายกคุณอย่าลืมร้านผมก็พอนะ ใครที่บอกว่ามาจาก notesecret นะ เดี๋ยวผมให้โค้กหนึ่งขวดเลย เออไง ถือว่าเป็นแบบ การตอบแทนนะครับ แบบว่าคุณดู notesecret มาวันนั้น คุณบอกว่าจะให้โค้กหนึ่งขวดคุณทวงได้เลยนะครับผม ถ้าคุณไม่ทวงผมลืมนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมคุณคุณพูดแบบว่า เอ้ย มากินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ไหนโค้กฟรีวันนั้นบอกในคลิปนะครับ ว่าจะให้โค้กฟรีอะไรแบบนี้นะ เออคุณพูดได้เลยนะครับ <laughs> แต่ถ้าคุณลืมผมลืมก็คือเจ้ากันนะ ถือว่าเป็นโมฆะนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขนะ เงื่อนไขที่ดอกจันไว้ข้างล่างนะว่า ถ้าลืมนะครับ ก็คือลืมจริงๆนะฮะ จะมาทวงในคอมเมนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือลืมเหมือนกันนะฮะ จำไม่ได้แล้วนะครับ อ่า อันนี้เก้าแล้วนะ อ่า ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็ว่าจะอัดไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ ค่อยมาพูดทีเดียวนะครับ แต่ว่า พูดไปเลยดีกว่านะครับผม แบบอัดสดไปเลยนะครับ เพราะว่า ว่างอยู่นะตอนนี้นะครับ ยัง ยังไม่มีงานอะไรเท่าไหร่ วันนี้ผมเป็น Seven Night Day นะครับ ผมเตรียม ทุกอย่างมาเพื่อจะมาทำคลิป Seven Night ในหัวค่ำนี้เลยนะครับ ก็คือเรา เดือนหนึ่งมันมีครั้งหนึ่งอะเนาะ อัพแพทนะครับ ก็เลย ไหนๆเราทำเกมนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็เลยแบบ เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ ชั้นสิบเอ็ดแล้วนะครับผม ใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่ก็อาจจะ สงสัยนิดนึงนะ แต่ว่าแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ คลิปเก่าๆแบบยังไม่มีสมัยที่ยังไม่มีเทพเจ้านี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะ เออ คือ อัศวินน่ะคุณไม่ต้องจัดเหมือนกันหรอก แต่ว่าขอให้คุณเข้าใจว่า คุณกำลังเจอกับอะไรอยู่ก็พอนะครับ อันนี้คือ คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อกับคลิปไกด์ทั้งหลายนะครับผม คือผมไม่ต้องการให้คุณมาก๊อปปี้ผมอะ แค่ ผมอยากให้คุณแบบสมมติบางคนเขา ไม่ค่อยเข้าใจ mechanic บอสอะไรแบบนี้เนาะ คือ อาจจะไม่ถนัดอะ เออ แต่ว่าคืออยากให้สนใจเรื่อง mechanic บอสอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับ ตัวละครอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะไปลองใช้ตัวนู้นตัวนี้ อะไรแบบเนี้ยก็ลองเปลี่ยนไปได้นะครับ คุณมีตัวไหนที่แรงกว่า คุณก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ บางทีผมมันไม่ได้แรงที่สุดอยู่แล้วเนาะ คนที่แรงกว่าผมก็มีเยอะแยะนะครับ มันเป็นทางเลือกนะ เออ สิ่งที่เป็นควรเข้าใจใน เข้าใจใน เอ่อ ไอ้นี่มากกว่านะครับ เข้าใจใน mechanic มากกว่า เอามีม่านแห่งรัตติกาลด้วยว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห แต่ระเบิดไปแล้วนะครับ ม่านแห่งรัตติกาลนะครับ เรียบร้อยนะครับ เริ่มมี skill พิเศษแล้วนะ ชั้นนี้ น่าจะเป็นชั้นที่สิบสี่นะครับ อ่า โอเค ต่อไปเป็นชั้นที่สิบห้านะครับผม เมื่อก่อนจะต้องอธิบายนิดนึงนะ แต่นี้ไม่ละ ขี้เกียจนะครับ <laughs> อ่า อันนี้เซอินนะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่บอกเลยนะครับ โคตรแค้นนะครับ อันนี้จะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะน่าจะผ่านนะ เรียบร้อยนะครับ บึ้มไปแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นชั้นที่ เป็นชั้นเดียวนะครับ ที่ผมอ่ะไม่ผ่านนะ ตอนมันมานะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ บอกเลย แล้วผมต้องมาทำคลิปแยก อีกครั้งตอนที่มันวนกลับมานะครับ คือผมเล่นยังไงก็ไม่ผ่านอ่ะ ผมใช้เซอินอ่ะ ตอนนั้น ตอนนี้ผมก็เลยเอาเซอินมาแก้แค้นนะครับ โดนไป skill ulti เดียวระเบิดเลยนะครับ เมียโบะอ่า นี่ชั้นสิบหกแล้วนะครับ ชั้นสิบหกนี่เฉยๆนะครับ ชั้นสิบห้ายากกว่านะ ผมบอกเลย ต่อไปครับ ชั้นสิบเจ็ดครับ ผมจะกดถัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมจนถึง ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเอ็ด ค่อยมาอธิบาย ชั้น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่คือ น่าจะเคยอธิบายไปสองรอบแล้วนะครับ อันนี้น่าจะต้องฆ่า โห แบบเมื่อก่อนมันต้องฆ่าเนบิลอสก่อนหรืออะไรก่อนเลยแหละนะ แต่นี่คือแบบตายอย่างไวอะ อ๋อแต่นี่มันชั้นสิบเจ็ดเอง ชั้นสิบเจ็ดไม่มี skill อะไรพิเศษนะครับ โอเคฮะ อันนี้ก็ ฆ่า เอ่อ ไอ้นี่ก่อนนะครับ ควรฆ่าวอลเดอร์ก่อนปะ อ่า นี่นะครับ อันนี้ต้องลากออกมานะครับ ลากออกมา โอเค ปล่อย ปล่อยก่อนนะครับ แล้วก็ฆ่าวอลเดอร์ก่อนเลยนะฮะ แข็งนะ ตอนนี้แข็งอยู่ เนี่ยกดวอลเดอร์ก่อนเลยนะครับ อ่า วอลเดอร์ตายทุกตัวก็สบายแล้วครับ ตอนนี้ แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ พอวอลเดอร์ พอวอลเดอร์มาทุกตัวก็ถึกเหมือนเดิมนะครับ แค่นั้นเองนะครับผม ชิวๆครับ ลูลี่จะมาไล่ skill อะไรนะครับ เลอะเทอะนะครับ อ่ะ พอมี skill นี้ต้องออกก่อนนะครับ ลากออกมาก่อน อ่า อย่าให้เขาอยู่ใน อย่าให้เขาอยู่ในวงนะครับ โห เหงาดิอย่างนี้ เออ ใครมันดึงวะ โหดอ่ะ จริงๆใส่ตัวกันแข็งไว้ก็ดีนะครับ สักตัว เฮ้ย ใครมันดึงออกมาได้ด้วยวะ โคตรเท่อะ โอ้โห เห็นช็อตเท่ๆก็คือเมื่อกี้เลยนะครับ แบบ ลากมาเป็น Butcher เลยนะครับ อ่ะ จบไปนะครับ ชั้นสิบแปด อ่ะ ต่อด้วยชั้นสิบเก้า สิบเก้านี่เจออะไรวะ เจอแทโอ ลูกี้นะครับ นี่ไม่มีอะไร ฆ่าแทโอก่อนก็จบแล้ว จะตายกันเป็นตัวๆเลยนะครับ อุ้ย โอ้โห ต้านทานเคลื่อนไหว ต้านทานความเสียหายทั้งหมดนะครับ อันนี้ต้องออกไปดูแล้วนะฮะ <laughs> ว่าลีน่ามันทำอะไรนะฮะ อย่างชั้นเมื่อกี้ แค่คุณลากออกจากวงของลูลี่ก็พอนะครับ อันนี้ ลีน่าเมื่อถูกอัศวินประเภทโจมตีอ๋อโอเค อันนี้พิสัยไกลนะครับแล้วก็ มอบผลโล่ป้องกันเฉยๆอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือประเภทโจมตีกับประเภทพิสัยไกลนะครับห้ามใช้ ให้เราใช้สมดุลนะครับทั้งหมดนะ แล้วก็เอาอีเลเนียลงนะครับแล้วก็ เอาตัวอะไรลงก็ได้นะสักตัวหนึ่งเท่ๆนะครับนะเดวิลอสละกันนะครับลงไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสนับสนุนน่าจะไม่เกี่ยวเนาะ ตีลีน่าก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับ ให้มันระเบิดไป อ่าโอเคครับผม รอแทโออมตะหมดนะครับ อ่าลูกี้ตายแทโออมตะหมดไปแล้วนะครับ เอื้อเรียบร้อยนะครับถึงแทโอจะกลางโดมก็เฉยๆนะครับช่างมันนะครับ เรียบร้อยนะครับจบไปนะครับผม โอเคสำหรับชั้นหนึ่งถึงยี่สิบก็ อุ้ยยังนี่ว่าเหลือสิบเก้านะครับเหลือยี่สิบนะ ไปไปต่อเอาทีมนี้เลยนะครับ อันนี้แค่เจอออลลี่นะครับผมจำได้ว่าถ้าเราใช้ damage เดี่ยวเราจะจบไว้ได้ไวมากนะครับออลลี่ ไปเลยนะครับ เราใช้ damage ที่มีนะครับ ออลลี่เขาจะเสก นี่แหละเซฟไอ กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมานะครับพร้อมพายุนะครับ เราก็นวดนวดไปนะครับแต่เราใช้ damage เดี่ยวนะแข่งอย่างเซอินอย่างอะไรเงี้ยจบไวมากนะครับบอกเลย อ่า อ่าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ออลลี่เขาห้ามใช้ ultimate นะไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆนวดไปนะครับ
조용히 있어 주시겠어요?
ตีไปตีไปน่าจะผ่านอยู่แหละ ถ้าไม่ผ่านค่อยเปลี่ยนตัวนะ อุ้ยโดนแรงโดนแรงอยู่นะครับพายุ อ่า ตีไปนะครับตีไปนะฮะ อุ้ยเนบิลอสตาย ไม่เป็นไรครับ น่าจะสบายๆนะฮะ โอ้แต่พอไม่ใช่ใช้ damage เดี่ยวแล้วมัน มันเบามากเลยนะครับผม พอเข้าในรัศมีแล้วมันใช้ skill ไม่ได้ อ่าเรียบร้อยนะครับจบไป เราไปดูชั้นยี่สิบเอ็ดกันนะครับ ชั้น ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีอีบิทนะครับ มีลูลี่นะครับ มีลีน่านะครับ แล้วก็มีวอลยองนะครับ skill อีบิทนี่พิเศษนะครับ ก็คือมี โจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลจากตนเองที่สุดก่อนนะครับ จะสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มี ไม่สนป้องกันด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในสถานะไล่ล่านะครับ มีขจัดผลที่เป็นเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็ ลดพลังป้องกัน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก skill หนึ่งก็ขจัดผลที่เป็นประโยชน์เหมือนกันเนาะ แล้วก็ น็อกดาวน์นะครับ แปด วินาที โอ้ ออกไปด้านนอก สาม เมตรเหรอ ผมก็ว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ ชิลมากนะครับ ฉะนั้นผมขอเอาแก๊งเดิมมาดีกว่านะครับ ไคกับเซอินนะครับ น่าจะจบได้ไวๆนะ ดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยอะ วอลยองก็แค่เพิ่มป้องกันนะครับ เราเซอินเราทะลุทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ไม่ได้มีแบบอะไรพิเศษเลยนะครับ เท่าที่ดู พิเศษแบบต้องห้ามอันนู้นมาตีอะไรอย่างนี้นะครับ มาถึงก็หวดไปเลยแล้วกันนะครับ หวดลีน่าก่อนเลยนะครับ ไหนๆแกก็เป็นตัวที่ support แล้วนะครับ นี่ครับ หวดไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ลีน่าใกล้จะไปสวรรค์แล้วนะครับ สิ่งที่มีแรงก็คือพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ลูลี่นะครับ วอลยองจะไปแล้วนะครับ อันเนี้ย กดอมตะให้ซะหน่อยนะ เดี๋ยวตาย นี่นะครับ โอ้โห โอ้เรียบร้อยนะครับ ลูลี่ไปแล้วนะครับ ต่อไปด้วยลีน่านะครับ ลีน่าก็ไปแล้วนะครับ อ่า เหลือวอลยองกับอีบิทนะครับ อีบิทที่ผมเก็บไว้ตัวสุดท้ายเลยนะ เออ นี่ครับ ที่จริงเราตี วอลยองก่อนก็ได้นะ เออ ตีวอลยองไปก่อนเลย เรียบร้อยนะครับ เหลืออีบิทตัวเดียวแล้วนะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง เออ อ่ะ ถ้ามันมีอะไรต้องตีมันไม่ตาย อันนี้คือวิธีการดูนะครับ <laughs> เหมือนจะติดสถานะอะไรสักอย่างนะ แต่ก็จบแล้วนะครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย สบายมากนะครับ มีแค่ ชั้นนั้นที่ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ เอา อ่า ผมรุ่นลงแค่นั้นเองนะครับผม โอเคก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ เขาวงกตนะครับ แห่งบททดสอบเนาะของกลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เราก็ได้ limit มานะครับ นิดนึงเนาะแล้วก็ พวก หินบัตรนะครับ ไว้เปิดนะครับ แต่ว่า
어머,
ที่สำคัญเลยนะครับผม
아이 템 좀 바꾸셔 야겠 다.
อยากจะบอกนะครับว่าอันเนี้ย
잠깐 구경 좀 하고 가요.
หลังๆอ่ะผมไม่ได้เอาไปซื้อ Moonstone นะครับ ผมเอามาเปิด นี่เอามาซื้อหินปลด limit มากกว่านะครับ
앞으로 도 자주 애용 해주세 요.
คือผมรู้สึกว่าหินปลด limit มันมัน
앞으로도 자주 애용해주 세요.
สำคัญน่ะเออในตอนนี้นะครับ ก็เลยเอามาซื้อหินปลด limit ซะมากกว่านะครับ ส่วน Moonstone เนี่ย คุณสามารถไปฟาร์มในดันก็ได้นะครับผมหรือว่าเอ่อส่วนใหญ่ก็อยู่ในดันแหละเนาะเออหรือไม่ก็รอใบฟรีรออะไรอย่างงี้ค่อยมาเปิดก็ได้นะครับ คือ
당 신의
เก็บไว้ซื้อหิน limit ดีกว่านะหิน limit มัน
궁금 하신 가요?
มันล้ำค่ากว่านะครับ ในตอนนี้นะ เปิดเล่นแล้วกันเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ใกล้ได้ปัสคาวแล้วนะครับ อีกแค่ไม่กี่ใบเองนะครับ เดี๋ยวไปลง raid ลงอะไรเอานะครับ เก็บไข่เป็ดเอา อ่าโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่มากเท่าไหร่เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ มันหลายๆท่านน่าจะผ่านน่ะผมว่านะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เป้าหมายของ patch นี้นะครับ คือเป้าหมายหรือเป้าหมายของเดือนนี้นะครับ ก็คือผ่านหอคอย ร้อยสิบ นะครับ ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ถึง ร้อยสิบ ไปให้ได้นะครับผม เราจะได้หลุดพ้นจาก damage checker แบบนี้สักทีนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ